ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่นี่ค่ะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ เราพบกันเป็นประจำทางช่อง เก้า MCOT HD ค่ะคำในภาษาอังกฤษนะคะที่คนไทยเอามาใช้จนกลายเป็นคำไทยไปแล้วนะคะ เพราะถูกบรรจุลงในพจนานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถานมีคำที่เรารู้จักกันดีค่ะคำนั้นก็คือคำว่าแบงค์แบงค์ที่หมายถึงธนบัตรนะคะคำนี้เนี่ยนะคะก็มีมาตั้งแต่ในอดีตเลยนะคะก็คือก่อนที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะบัญญัติคำว่าธนบัตรขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เพื่อใช้เรียกเงินที่เป็นกระดาษ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเราก็เรียกเงินที่เป็นกระดาษเนี่ยตามภาษาฝรั่งเขาเลย นั่นก็คือคำว่า banknote banknote คนไทยเราก็เรียกเอาสั้นๆ ง่ายๆหรือว่า bank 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 เพราะคำมันยาวนะก็จาก banknote ก็เหลือแค่ bank นั่นเองคำนี้นะคะก็เลยติดปากคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือร้อยกว่าปีแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเมื่อคนไทยเราพูดว่า bank นั่นก็คือหมายถึงธนบัตรก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงธนาคารก็ได้ แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ย bank ก็คือธนาคาร ส่วนธนบัตรก็คือ bank note หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่า note ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่าง he took a wad of notes from his pocket เขาหยิบแบงค์เป็นปึกๆเลยนะคะ ออกมาจากกระเป๋า หรือว่าจะใช้คำว่า bill ก็ได้ แต่จะไม่ใช้แบงค์นะคะ จะไปบอกว่า he took a wad of banks from his pocket ไม่มีนะคะ อย่าพูดแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะ ฝรั่งงงค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะที่มาจากคำในภาษาอังกฤษที่คนไทยใช้กัน จนกลายเป็นคำไทย แล้วก็บรรจุอยู่ในพจนานุกรมไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่าเบอร์มาจาก number ที่หมายถึงหมายเลขตัวเลขจำนวนส่วนเบอร์ในภาษาไทยนะคะ เราใช้หมายเลขหรือว่าเลขลำดับ อย่าลืมนะคะ ทั้งแบงค์แล้วเบอร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาจากภาษาอังกฤษนะคะ แต่เราก็จะเอาไปใช้พูดแบบในภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะ จูนใหม่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปรับใหม่ค่ะ ขอบคุณวันนี้สปอนเซอร์ของเรา True Vision Group และก็ ซี ที Bright Holdings แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่กับรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ